โครงการใบไม้แลกเงิน คือการรับซื้อเศษใบไม้แห้งและเศษพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน เพื่อลดการเผา ช่วยแก้ไขปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า วันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุริยะ คำปวง รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร ลงพื้นที่เยี่ยมชมการดำเนินงานที่ PorJaiDeeFarm สวนเก้าไร่แห่งความสุข ศปกเครือข่าย อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายเจษฎา กาบชัย หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ นางนันทริยา ธรรมโพธิพงศ์ หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต นางรัชนีวรรณ์ เป็งพรหม เกษตรอำเภอแม่ริม โดยมีนายนที กำแพงแก้ว ผู้จัดการฟาร์มพอใจดี ให้การต้อนรับและบรรยายข้อมูลการดำเนินกิจกรรมโครงการใบไม้แลกเงิน และการต่อยอดโครงการ ซึ่งดำเนินกิจกรรมโดยการปลูกผักปลอดสารพิษในโรงเรือน และใช้ปุ๋ยหมักที่ผลิตจากเศษใบไม้ที่รับซื้อจากคนในชุมชน ที่ได้มหาวิทยาลัยแม่โจ้ มาเป็นพี่เลี้ยงช่วยฝึกอบรมการทำปุ๋ยหมัก พร้อมทั้งให้ความรู้กับคนในชุมชนได้เรียนรู้วิธีการทำปุ๋ยหมัก เป็นการลดต้นทุนในการเพาะปลูกพืชผัก การปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อเสริมสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน และยังต่อยอดพัฒนาการแปรรูปทำไอศกรีมอีกด้วย นอกจากนี้ท่านสุริยะยังได้แชร์ประสบการณ์ และแนะนำแนวคิดใหม่ๆ ที่จะสามารถต่อยอดโครงการนี้ต่อไปในอนาคตได้อีกด้วย จากเศษใบไม้ที่ทำให้เกิดปัญหาฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า กลายมาเป็นปุ๋ยหมัก ได้ผักที่ปลอดสาร ผักที่ได้สุขภาพ และช่วยลดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า โครงการใบไม้แลกเงินเป็นหนึ่งโครงการตัวอย่างที่ทำเพื่อสิ่งแวดล้อม เป็นโครงการที่ต้องการทำให้โลกของเรามีอากาศที่บริสุทธิ์ หากทุกท่านสนใจ อยากจะมาเยี่ยมชม และมาศึกษาเรียนรู้ สามารถเข้ามาได้ที่ PorJaideeFarm สวนเก้าไร่แห่งความสุข ศปกเครือข่าย อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ทุกวันในเวลาทำการครับ